สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางนะคะ แนวทางหวยฮานอยนะคะ หวยฮานอยเป็นสูตรของหลานนะคะ เป็นสูตรของหลานเนาะ ก็ ต่อไปนี้เราก็ลุ้นกันแล้วค่ะ ว่าเราจะได้แนวทางวันไหนนะคะ ทุกคน เพราะนางกลับมอแล้วเนาะ วันที่สิบเก้านะคะ หรือซื้อเลขวันนางกลับดีค่ะ เออว่ะน่าสนใจอยู่ด้วยค่ะ <laughs> หาหวยหาหวย กลับวันที่สิบเก้าเนาะ เออเฮ้ยน่าสนใจอยู่ด้วยค่ะ สนบ่สนบ่ลองบ่ เอา วันนี้ก็สายรูดนะคะ สายรูดก็คงหมานคงเฮงคงปังนะคะ เจ็ด โอ้เจ็ดมาดีเนาะ เจ็ด มาพิเศษมาปกตินะคะ เจ็ดแปดเก้าน่าเสียดายนะคะ มีเจ็ดแปดหนึ่ง มีเจ็ดเก้าเจ็ด มีทุกตัวค่ะ ยกเว้นตัวที่ออกนะคะ แอดก็ติ๊กไว้นะคะ มีเข้าอันไหนบ้าง สามมาแค่น้อยเดียว เก้ามาแค่น้อยเดียวนะคะ นอกนั้นเป็นเจ็ดทำงานนะคะ ก็ถือว่ายังดีค่ะ เลือกขึ้นเจ็ดเม็ดเดียวยังเลือกขึ้นถูกเนาะ วันนี้ถือว่าเลขเลขสูงอยู่นะคะ เจ็ดแปดมานะคะ เจ็ดแปดเดินนะคะ โอ้ น่าเสียดาย นางน่าจะให้ แปดเนาะ แปดเจ็ดเก้าอย่างเงี้ยเนาะค่ะทุกคน แต่ว่าเป็นสาม เอาโบราณเพิ่นว่าแปดกับเจ็ดตัวเดียวกันเลยค่ะ โบราณ โบราณ โบราณเพิ่นว่านะคะ เอาแปดกับสาม แอดว่าผิดแปดกับสาม ไม่เห็นมาเลยค่ะ ตองไม่มีนะคะ จะไปตองวันไหนล่ะคะ นี่นะคะ แตกสามตัวกาชาดมีใครได้ไหมคะ เจ็ดหนึ่งสี่นี่กาชาดเลยเนาะ สองแปดไปพัฒนา แปดหนึ่งนี่กิจ หกหนึ่งนี่ก็กิจนะคะ ก็เข้าแค่นี้เนาะ แล้วก็เจ็ดห้า เจ็ดห้าไม่มีนะคะ มีสามเจ็ดห้า มาเจ็ดห้าเนาะ เจ็ดสี่เจ็ดนะคะ เจ็ดสี่เจ็ด โอ้ แต่เสียดาย คือบ่จอเจ็ดสี่ว่ะ เจ็ดศูนย์นะคะ ไม่มีนะคะ ก็วินเข้าแค่ วินเข้าแค่เจ็ดหนึ่งหกนะคะ นอยกิจวินก็เข้าไปที่เจ็ดหนึ่งหกนะคะ ทุกคน นี่นะคะ แอดก็วงกลมไว้ให้ค่ะ วงกลมไว้ให้ว่า เอาลืมเข้าตัวไอ้นี่นะคะ วงกลมแค่ตัวรูดนะคะ ลืมวงกลมตัวเจาะเข้านะคะ ก็เจาะเข้าไปที่หนึ่งแปดเนาะ หนึ่งแปดหกหนึ่ง เอาวงมันหมดนี่ละค่ะ ศูนย์สอง โอ้ ศูนย์สองบ่มี ศูนย์สอง รู้สึกว่าจะมาบ่อยนะ สองห้ามีไหม สองห้าไม่มี อ๋อ นี่สองแปดนะคะ เก้าสองแปดนี่ออกบ่อยจังเลยนะคะ เก้าสองแปด แอดเห็นมันมาสองสามวันแล้วเนี่ย มีสองแปดสามมาสองแปดเก้านะคะ แอดเห็นมันมาสองสามวันแล้วนะคะ อีสี่เจ็ด อีเจ็ดสี่สี่ เจ็ดเจ็ดสี่ อะไรนี่มันของงวด ของ ของวันไหนนี่เนาะ เอาเราก็มาเริ่มนับ กันใหม่นะคะ พรุ่งนี้ เอาไปพิจารณากันดูนะคะ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ทุกแนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ สายวิ่งลูดนะคะ สายวิ่งลูดถ้าไปเจ็ดเก้านี่ ถ้าใครไปเจ็ดเก้านี่ก็ โอ้ถ้าไปเจ็ดเก้าก็รอดเกือบทุกนอยอยู่นะคะโอ้แต่ว่าเจ็ดมาแรงกว่านะคะเก้ามาแค่อันเดียวเองค่ะเก้ามาแค่อันเดียวสามก็มาแค่นอยเดียวเองนะคะ วันนี้เป็นแปดเดินค่ะเป็นแปดมาแล้วนะคะแปดทำงานแล้วได้เฮ้ย หวยห้าแปดนางยิ่งให้หวยลาวพัฒนาอยู่เนาะนี่นะคะนางให้หวยลาวพัฒนานี่นะคะไปออกหวยฮานอยหมดแล้วค่ะวันนี้ ให้หวยลาวพัฒนานะคะห้าแปดนะคะห้าหนึ่งห้าศูนย์ห้าสี่ห้าเจ็ดแปดหนึ่งแปดศูนย์แปดสี่แปดเจ็ดแล้วก็ห้าแปดนะคะห้าศูนย์หนึ่งสี่เจ็ดแปดนะคะไปออกหวยฮานอยหมดแล้วค่ะ ทุกคนบอกโอ้โอ้หวยฮานอยหมดเลยโอ้พรุ่งนี้ขอให้ปังเด้อค่ะขอให้หมานขอให้เฮงนะคะแอดก็หลังอันนี้จบแอดก็อัดคลิปไว้ให้แล้วค่ะแต่ว่าบางทีก็ลืมปล่อยนะคะ ลืมปล่อยทั้งสูตรตัวเองทั้งสูตรร้านนะคะสูตรไปสูตรมาลืมค่ะหลายสูตรเกินนะคะ ติชมได้นะคะแอดลงคลิปเยอะไปหรือเปล่านะคะหาไม่เจอว่าสัน แอดคอยหาคลิปบ่เจอถ้าถามได้นะคะแอดก็จะเอาอันนี้ไปให้นะ แอดก็จะเอาลิงก์ไปปักให้นะคะ บางทีแอดก็ลืมนี่เลย บางทีแอดก็เบลอร์นะคะทุกคน มันโอ้อยู่กับหวยหมดมือแอดเบลอร์อีหลีเด้อค่ะ บ่ได้กินข้าวกินน้ำเลยเด้อโอ้ยเอาทั้งวันอยู่นี่ห่วยอย่าเข้าใจความหมายผิดเด้ เดี๋ยวนะคะ พรุ่งนี้นางก็เดินทางแล้ว ขึ้นเคียง ตดบ้านเฮยอยู่กับหอดละ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะแล้วก็มาดูกันนะคะของวันที่ ของวันที่เท่าไหร่นะของวันที่สิบเก้านะคะอุ้ยแอดวันสิบเก้านี่นาสุนนี่เฮ้ย ของวันที่สิบเก้านะคะเดี๋ยวนางเขียนเลขที่นาง นางชอบให้อยู่นะคะ สิบเก้านี่นาสุนค่ะ เจ็ดเจ็ดศูนย์สองสามนะคะ เก้าแปดสอง สองห้านะคะ โอ้วันนี้นอยกาชาดแอดให้นอยแยกเด้งเลยนะคะสามเด้งไปเลยป้าด นอยสามัคคีตายเนาะ เอามาดูกันนะคะของวันที่สิบเก้าเนาะวันที่สิบเก้านะคะสูตรร้านนะคะมัวแต่เขียนสูตรตัวเองอยู่ค่ะ เบอร์จัดและได้แอดนี่กะ โอ้ไม่ได้อาบน้ำตั้งแต่เช้าเลยโอ้ยเจ็ดแปดเก้านางเพิ่งให้วันนี้เป็นตัวเน้นด้วยสิ มันจะมาอีกพรุ่งนี้โอ้มีโจรด้วยนะคะมีโจรสี่ร้อยมาด้วยนะคะพรุ่งนี้ จะเป็นยังไงเนาะพรุ่งนี้เอาไปพิจารณากันดูนะคะถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้นะคะแนวทางของร้านนี่เลขน้อยตัวน้อยชุดน่าเล่นอยู่ค่ะ เลขน้อยตัวน้อยชุดดีนะคะเดี๋ยวแอดอธิบายให้ฟังเด้อ นางส่งท้ายให้ มาดูนะคะ ให้ไปที่สี่เม็ดเดียวนะคะพรุ่งนี้เก้าศูนย์สี่นะคะสามตัวเด่นคือเก้าศูนย์สี่ใครชอบเก้าไปเก้าใครชอบศูนย์ไปศูนย์ใครชอบสี่ไปสี่ก็คือศูนย์สี่อย่างเงี้ยค่ะมาดูนะคะสองตัวตัวนี้อยู่ที่ศูนย์สี่ แปดเก้า หกเก้า สองหนึ่งนะคะตัวนี้อยู่ที่ศูนย์สี่แล้วก็แปดเก้านะคะ ศูนย์ศูนย์สี่ เจ็ดแปดเก้านะคะ หกเก้าศูนย์ สองหนึ่งเจ็ดนะคะตัวเน้นอยู่ที่สี่ร้อยนะคะแล้วก็เจ็ดแปดเก้านี่เรียงเลยเนาะเจ็ดแปดเก้าเพิ่งมาวันนี้น่าเสียดายนะคะถ้าให้เจ็ดแปดเก้าทุกคนก็กลับหัวเจ็ดหกเก้าได้ วี ไอ พี เลยนะคะน่าเสียดายมากๆเรียงมาแล้วนะคะ หามเรียง โอ้วันนี้เบิ้ลหามเรียงมาครบเลยเนาะ เอามาดูวินนะคะสี่เจ็ดศูนย์ แปดเก้าหกหนึ่งนะคะสี่เจ็ดศูนย์ แปดเก้าหกหนึ่งนะคะสูตรรองนะคะสูตรรองให้ไปที่เก้าห้าศูนย์สองนะคะห้าหกศูนย์หนึ่งนะคะตัวเน้นสองตัวอยู่ที่เก้าห้าแล้วก็ศูนย์สองนะคะสามตัวนะคะอยู่ที่เจ็ดเก้าห้า สามศูนย์สอง ห้าหกเจ็ด หนึ่งศูนย์สามนะคะแอดกับเบอร์จัดแอดก็งงอยู่ว่าทำไมตัวเองถึงตีตารางนะคะ เจ็ดเก้าห้า สามศูนย์สองนี่คือตัวเน้นนะคะสามศูนย์สองอันนี้คือนางชอบส่วนตัวนะคะเจ็ดสี่ศูนย์สองแล้วก็สองสามหนึ่งเก้านะคะพรุ่งนี้ใครชอบด้วยก็จัดนะคะใครขัดก็ผ่านอันนี้ชอบส่วนตัวค่ะเพราะว่า e e e ที่ให้สูตรหลักสูตรรองนี่เป็นสูตรนะคะอันนี้เขาก็ชอบส่วนตัวของเขาถ้าชอบด้วยก็จัดเลยค่ะถ้าชอบด้วยก็จัดเลย โอ้หวยลาวพัฒนาจะออกอะไรเนาะพรุ่งนี้ทุกคนมันจะมีในนี้ไหมคะทุกคนว่ามันจะมีในนี้บ่ <laughs> ทุกคนบอกว่ายังไม่เห็นให้เคเลยแอดว่าสัน เอาแอดก็เบาหยอกไปจังสันละค่ะเอาไปเป็นแนวทางนะคะทุกคนอันนี้เป็นแนวทางฮานอยนะคะใช้เล่นได้ตลอดเลยนะคะวินอาจจะมีวันหมานวันเฮงวันปังนะคะวันหลุดนะคะก็เอาไปพิจารณาดูหนึ่งไปใส่เนาะบาทเองหนึ่งมากแค่น้อยกิจเองค่ะ น้อยกิจบนล่างเนาะหายไปเลยนะคะ เอาเอาไปพิจารณากันดูค่ะแคปไว้เลยค่ะทุกคนแคปไว้เลยนะคะอันนี้เป็นแนวทางสูตรล้านนะคะแนวทางสูตรล้านนี่น่าสนใจอยู่ค่ะน้อยตัวน้อยชุดนะคะ สูตรล้านนี่น้อยตัวน้อยชุดค่ะทุกคน แต่ถ้าสูตรแอดนี่มีมีทุกทุกอย่างค่ะเข้าไปดูได้นะคะมีสูตรแอดกับสูตรล้านนะคะทางช่องติชมได้ ไม่ไม่นี่ตรงไหนก็ถามได้สอบถามได้นะคะเดี๋ยวแอดจะเข้าไปตอบมิ้นนะคะแต่ว่าถ้าแอดว่างนะคะช่วงนี้ก็ไม่ค่อยว่างเลยค่ำๆมาก็ตัดต้นไม้นะคะตัดชาดัด เอาสำหรับคลิปนี้แอดก็ลาไปก่อนเด้อขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังนะคะแตกสามตัวตรงนะคะพรุ่งนี้หมานหมานเฮงเฮงปังปังสู้ๆเอาเลขทำมาหากินแอดตัวนี้นี่อันนี้เลขทูบเลยนะคะนี่เลขทูบอันนี้เลขทำมาหากินข่อย